สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะเอามาฝากกันนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของ คนไทยที่มีอายุ 50 ปีนะครับจะปรากฏว่าเป็นต้อหินมีโอกาสที่จะเป็นต้อหินได้ถึง5% เลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงอรอร ธงอินเนตรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์หรือว่าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ เรื่องราวของการผลักดันสมุยเกาะสมุยเนี่ยนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เป็น tourism hub ฝั่งอ่าวไทยโดยมีการตั้งเป้าหมายว่าจะขึ้นเป็น top 10 ของเกาะที่ดีที่สุดในโลกนะครับได้พูดคุยกับคุณรัชพร ภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนร่วมฉลอง111 ปีของการก่อตั้งธนาคารนะครับโดยธนาคารได้ นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่ง จะให้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ชื่อว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือนนะครับโดยจะให้ดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 1.61 ต่อปีนะครับหรือถ้าเกิดเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 1.89 ต่อปีนะครับซึ่งการเปิดบัญชีขั้นต่ำนั้นซึ่งการเปิดบัญชีนั้นจะเปิดในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้การเปิดต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับสนใจก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับหรือจนกว่า ธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ www.gsb.or.th นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบแก้วน้ำจากธนาคารออมสินนะครับเป็นแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงค์เพียง1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ SM ขอไปครับในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้วิธีการสุ่มเช่นเดียวกันเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ ที่ชื่อว่า GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับนี่เป็นชื่อของสินเชื่อนี้ ก็เหมาะสำหรับการส่งเสริมกิจการโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งต้อง มีเงื่อนไขคือต้องจำหน่ายในราคาไม่เกินยูนิตละ 1,500,000 บาทนะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราช่วงของปีแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ต่อปี ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับโครงการที่ต้องการ จัดสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยโดยจะจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในราคายูนิตละไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกจะอยู่ที่ ร้อยละ 3.50 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับเหมาะสำหรับ ผู้ดำเนินโครงการหรือว่าผู้นักธุรกิจนะครับที่ต้องการทำโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย โดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ต่อปีนะครับคำถามคือว่า สินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนี้นะครับ จะ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำโครงการที่อยู่อาศัยซึ่งจะต้องมีราคาจำหน่ายต่อยูนิตเนี่ยไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ นะครับราคาจำหน่ายต่อยูนิตไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ ตอบคำถามมาใน Inbox ได้เลยนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 17 เมษายนจากจังหวัดสระแก้วครับขอแสดงความยินดีกับคุณวัฒนารายทองนะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าสรรโดย ธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวเราไปขอไปครับช่วงเล่าข่าวนะครับเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ คนไทยที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นต้อหินได้ถึงร้อยละ 5เลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับแพทย์หญิงอรอร ธงอินเนตรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์และผู้ฟังรายการเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับ ผมคงต้องตั้งใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับตั้งใจฟังเลยนะครับคุณหมอ
ค่ะ
ต้อหินนี่คืออะไรฮะคุณหมอ
ต้อหินเป็นโรคที่มีความเสื่อมของเส้นประสาทตาค่ะ
เอาเบื้องต้นก่อน ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะเส้นประสาทตาก็คือปกติ ลูกตาเราจะมีบริเวณขั้วประสาทกับเส้นประสาทซึ่งเชื่อมต่อไปสมองค่ะ
ครับ
ดังนั้นการเสื่อมที่บริเวณขั้วประสาทตาเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับการมองเห็นค่ะ
เชิญต่อนะเชิญต่อนะคุณหมอ
ค่ะค่ะโดยที่ความเสื่อมเนี่ยค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเราพบว่าสัมพันธ์กับภาวะความดันในลูกตาสูงค่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งภาวะความดันตาสูงเนี่ยถือเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักและเราพบว่าในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นได้ มากกว่ากลุ่มคนอายุน้อยค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอายุเลยใช่ไหมฮะคุณหมอครับเป็นตัวแปรสำคัญเลยใช่ไหมฮะหรือว่า
ค่ะ อายุเป็นตัวแปรสำคัญค่ะจริงๆในคนอายุน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสถึงที่จะเป็นต้อหินได้เช่นมันจะมีต้อหินรูปแบบพิเศษเช่นต้อหินที่เป็นแต่กำเนิดต้อหินที่ในช่วงวัยเด็กค่ะ
ครับ ครับ
หรือต้อหินที่มีจากสาเหตุอื่นๆเช่นจากอุบัติเหตุค่ะแต่ต้อหินที่เราเจอส่วนใหญ่ยังเป็นต้อหินที่เราพบว่ามันเป็นภาวะเสื่อมซึ่งมักจะเจอในผู้สูงอายุค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาจะเสื่อมมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
ก็เหมือนมีความผิดปกติของโครงสร้างภายในลูกตาค่ะอันนั้นก็เลยมีผลกระทบทำให้อาจจะมีภาวะความดันตาสูงมาตั้งแต่เด็ก
ผิดปกติอืม ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบทำให้เส้นประสาทตาโดนทำลายเมื่อเส้นประสาทตาโดนทำลายสิ่งที่เกิดผลตามมาก็คือ ความคมชัดในการมองเห็นลดลง
ครับ
มีสิ่งที่เรียกว่ารานสายตาค่ะรานสายตาคือความกว้างในการมองเห็น
แคบลงเลย
ลดลงหรือเราเรียกว่าเห็นแคบค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเมื่อเห็นแคบก็ส่งผลกับคุณภาพชีวิตด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะขับรถขับราอะไรมันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะพูดถึงว่า
ใช่ค่ะเป็นความเสี่ยงของตัวเขาเองและผู้ร่วมทางค่ะ
อืม กับเหมือนกับเราเอาอะไรไปครอบตาม้าไว้ใช่ไหมครับคุณหมอบังตาไว้ใช่ไหมฮะทำนองนั้นอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือแต่ละคนไข้ต้อหินแต่ละท่านน่ะอาจจะมีความผิดปกติในแต่ละ บริเวณที่ไม่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของการมองเห็นที่แคบลงมักจะเห็นดีตรงกลางซะส่วนใหญ่ซึ่งเลยทำให้คนไข้ส่วนใหญ่จะรู้ตัวเองค่อนข้างช้าค่ะค่ะ
ครับ ครับ ไม่มันจะไม่เหมือนกับสายตาสั้นใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนสายตาสั้นค่ะสายตาสั้นเนี่ยคนไข้สายตาสั้นจะมองใกล้ยังอาจจะเห็นแต่พอมองไกลอะค่ะจะเบลอนั่นแปลว่าเมื่อคนไข้สายตาสั้นเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะคนไข้จะเห็นค่ะแต่ว่าความกว้างในการมองเห็นของคนไข้สายตาสั้นเนี่ยจะยังปกติและเมื่อเขาแก้ไขด้วยแว่นสายตาค่ะ
ครับ มันจะไม่เห็นเลย ใช่ใช่ ฮะ ยังปกติอยู่อืม ครับ
เขายังจะมีการมองเห็นกลับมาเป็นปกติได้ซึ่งแตกต่างกับคนไข้ต้อหินค่ะคนไข้ต้อหินเนี่ยถึงแม้เขาจะลองไปตัดแว่นใส่แว่นแก้ไขภาวะสายตาแล้วก็ยังมีความผิดปกติของการมองเห็นอยู่ค่ะ
ครับ ครับครับหมายถึงตรงกลางโฟกัสของเขาเนี่ยจะมองเห็นแต่ว่ารอบๆมันจะเบลอๆเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะปัญหาก็คือบางทีคนไข้ก็จะรู้ตัวค่อนข้างเลทหมายถึงว่ารู้ตัวช้าเพราะว่าตรงกลางอ่ะตัวเองเห็นดีค่ะพอบางทีอาจจะมีเช่นอุบัติเหตุเดินชนขับรถชน
อ๋อ อืม ครับครับ
เนื่องจากอันนี้ค่ะเนื่องจากเขามี พื้นที่ที่เป็นจุดบอดในการมองเห็นก็เลยทำให้เขามีความเสี่ยงที่ เขาจะเห็นแคบลงค่ะ
ครับ ครับนั่นแสดงว่าถ้าปล่อยโดยธรรมชาติเนี่ยคุณหมอครับความเสื่อมพอมันเกิดขึ้นมันใช้เวลานานไหมฮะกว่าที่มันจะเป็นถึงอย่างจุดที่คุณหมอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะต้องเรียนว่าคนไข้แต่ละท่านมีความรุนแรงของโรคเหมือนกันใช่ค่ะ
ครับ ไม่เท่ากันอีก อืม
ถ้าในคนไข้ที่มีความดันตาสูงมากๆเช่นโดยปกติความดันตาจะมักจะไม่เกิน 21 มิลลิเมตรปรอทค่ะ
ฮะ
คนไข้บางท่านความดันตาบางทีขึ้นไปถึง 40-50 มิลลิเมตรปรอท
ครับ
ในกลุ่มที่ความดันตายิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็ตามความเสี่ยงที่เส้นใยประสาทตาจะโดนทำลายแล้วก็ตายไปมันก็เยอะก็ส่งผลกระทบทำให้การดำเนินโรคเขาเร็วสูญเสียการได้เร็วได้ค่ะ
อืม ความดันตาเกี่ยวกับความดันโลหิตไหมครับ
จริงๆไม่สัมพันธ์กันโดยตรงค่ะ
โอ้เขายังชั่วหน่อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่า
จะได้โล่งไปเปลาะหนึ่ง
เรียน ยังไงเรายังต้องควบคุมเรื่องความดันโลหิตแต่ว่าความดันโลหิตไม่ได้มีผลกระทบกับความดันตาแบบตรงไปตรงมา
ฮะใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
ครับเอาแล้วเราจะทราบได้ยังไงความดันตาเรามีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเนี่ยคุณหมอ
โดยปกติอะค่ะจริงๆอะถ้าเป็นคนไข้ กลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงค่ะ
ครับ
อย่างเช่นในผู้สูงอายุอย่างเช่นอายุเกิน 40-50 ปีขึ้นไปค่ะ
ครับ
หรือว่า มีประวัติครอบครัวเป็นต้อหินค่ะ
ครับ
มีสายตาสั้นที่ยาวมากผิดปกติค่ะ มีประวัติที่อาจจะเคยใช้สเตียรอยด์มาก่อน
อืม
หรือมีอุบัติเหตุทางตา มีภาวะอย่างเช่นโรคกลุ่มหลอดเลือดต่างๆเช่นเบาหวานหัวใจความดันโลหิตสูงที่อาจจะทำให้หลอดเลือดที่มาเลี้ยงที่ดวงตามันคุณภาพไม่ดีคนไข้กลุ่มเหล่านี้ค่ะจริงๆอาจจะต้องมีการเหมือนเป็นการตรวจสุขภาพตาประจำปีค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งการตรวจเหล่านี้โดยปกติคุณหมอเขาจะมีการเช็คความดันตาให้ด้วยอยู่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เป็นการเป็นเหมือนเราเวลาเราไป check up ไปเช็คสุขภาพอะค่ะ
อ่าอ่าครับ
คุณหมอเขาก็อาจจะขอวัดความดันโลหิตของหมอตาเราก็จะเป็นขอตรวจวัดความดันลูกตาค่ะ
อ๋อครับตรวจนั่นตรวจนี่ก็เป็นสูตรของเขาอะนะฮะตามลูกกันไปอืมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการผิดปกติเรื่องแววตาเลยเนี่ยอาจจะมีเต็มที่ก็แค่สายตาสั้นสายตายาวอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราขอหมอได้ไหมฮะ
ได้ค่ะจริงๆอ่ะเราสามารถเป็นการอย่างที่เรียนค่ะเหมือนเป็นการตรวจสุขภาพอะค่ะอันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คสุขภาพตาค่ะแล้วก็ยิ่งคนไข้กลุ่มเสี่ยงอ่ะยังเรียนว่ายังไงยังเป็นเรื่องที่จำเป็นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มที่เรารู้อาจเสี่ยงแน่ๆก็คือมีประวัติครอบครัวเป็นต้อหินซึ่งประวัติครอบครัวในความหมายของหมอคือญาติพี่น้องสายตรงค่ะเช่น
ครับ อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องลูกอันนี้ถือเป็นญาติพี่น้องสายตรงนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าสามีเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องสายตรงหรือว่าพี่ป้าน้าอาหมายถึงว่า คุณป้า
ปู่ย่าตายาย
อันนี้อาจจะไม่ใช่พี่น้องสายตรงใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้ามีลักษณะของญาติพี่น้องสายตรงเป็นต้อหินอันนี้เรียนแนะนำว่าเราอาจจะควรจะต้องเช็คให้เร็วกว่าคนปกติซะด้วยซ้ำค่ะ
อ๋องั้นผมรอสัก80 ก็ได้มั้งไม่ต้องรีบร้อน คุณเล่นนะจริงจริงๆควรจะไปตรวจนะฮะไม่ว่าจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นสายตรงไม่สายตรงก็ตามถ้ามีโอกาสก็ควรจะไปตรวจสอบสายตานะฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณหมอครับมันอาการของมันเนี่ยเวลาเริ่มต้นขึ้นมากว่าที่จะเราจะรู้ตัวหรือว่าควรจะไปพบแพทย์มันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆขอเรียนแนะนำในแง่ของชนิดของต้อหินค่ะ
ครับ
ต้อหินจะมีชนิดเป็นเราเรียกว่าชนิดมุมเปิดหรือมุมปิดหมายถึงว่ามุมม่านตาเปิดใช่ค่ะมุมม่านตาเปิดหรือปิดซึ่งคุณหมอเขาจะเป็นผู้ให้การวินิจฉัยค่ะซึ่งโดยปกติอะค่ะต้อหินที่มักจะมีอาการแบบเฉียบพลันคือต้อหินมุมปิดค่ะซึ่งต้อหินมุมปิดคนไข้ที่มีอาการเฉียบพลันก็คือเนื่องจากความดันตามันขึ้นสูงอย่างภายในอย่างรวดเร็วคนไข้ก็จะมีอาการที่ค่อนข้างชัดเจนเช่นตาแดงปวดตาตามัวน้ำตาไหล
มุมเปิดมุมปิด อืม
มองเห็นไฟเป็นรัศมีอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้กลุ่มนี้จริงๆอะส่วนใหญ่คนไข้มักจะได้รับการรักษาเร็วเพราะอาการมันชัดเจนค่ะ
กับ
จะแตกต่างกับคนไข้กลุ่มที่เป็นคนไข้กลุ่มเรื้อรังซึ่งมักจะเจอในคนไข้ต้อหินชนิดมุมเปิดค่ะ
มุมเปิด
พวกนี้อย่างที่ใช่ค่ะพวกนี้กลุ่มคนไข้เหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่คนไข้จะรู้ตัวเมื่อ เส้นใยประสาทตาโดนทำลายไปแล้วมากกว่า 25-40% เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเส้นใยประสาทตาโดนทำลายมากกว่า 25-40% แล้วอ่ะเขาจะเริ่มมีการมองเห็นที่ลดลงเช่นมีอาการตามัวมีลานสายตาแคบอันนั้นถึงจะถึงจุดที่คนไข้เริ่มรู้ตัวค่ะอีกเรื่องนึงที่เราเจอคือบางทีคนไข้บางท่านน่ะ
อืม
ไม่เนื่องจากไม่เคยทดสอบปิดตาสลับข้างคนไข้ก็ใช้ตาข้างดีข้างเดียวเนื่องจากต้อหินมักจะเป็นสองข้างไม่สมดุลกันมักจะมีข้างใดข้างหนึ่งเป็นเยอะ
ครับ
พอ เราก็อาจจะใช้ตาที่ดีอยู่ข้างเดียวอะค่ะพอถึงวันดีคืนร้ายที่ตาดีเราเริ่มแย่ลงอันนั้นคนไข้ถึงบางทีถึงจะเริ่มรู้ตัวจริงๆค่ะ
เมื่อสักครู่คุณหมอบอกอะไรนะฮะสลับตานะฮะทำยังไงนะฮะคุณหมอ
เวลาเราทดสอบส่วนใหญ่อะค่ะถ้าส่วนใหญ่เราก็อาจจะให้ลอง ปิดตาสลับข้าง
สลับข้างปิดตาสลับข้าง
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ทดสอบว่าระดับการมองเห็นของตาทั้งสองข้างเราอะเทียบเคียงหรือใกล้เคียงกันได้หรือเปล่าค่ะ
ครับ หมายถึงว่า
ถ้าเรามีตา
เราต้องมองจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหมคุณหมอ
ถ้าเรามีการมองเห็น ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงต่อครับ
ถ้าตาข้างใดข้างหนึ่งเรามัวมากกว่าอีกข้างอันเนี้ยเราต้องอาจจะต้องหาสาเหตุและ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุพื้นฐานเช่นค่าสายตาไม่เท่ากันหรือเราอาจจะมีโรคอื่นๆค่ะเช่นต้อกระจกต้อหินกระจกตาที่มันเรียกว่าอะไรดีมีการเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เริ่มเสื่อม
พวกนี้อาจจะทำให้ใช่อาจจะทำให้ คุณภาพการมองเห็นของตาสองข้างไม่เท่ากัน
ครับ
ค่ะค่ะ
ผมลองทำดูเมื่อสักครู่มันยังใช้ได้อยู่นะคุณหมอ
<laughs> โอเคเลยค่ะ
<laughs> ก็ยังมองคือพยายามมองไฟที่เขียนว่า on air ซึ่งเป็นตัวหนังสือนะฮะ
ค่ะ
มองปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ได้เบลออะไรแล้วก็มันมีตัวเลขของนาฬิกาดิจิตอลอยู่ด้วยแล้วก็มองเลขตรงนี้อันนี้พอได้ใช่ไหมวิธีการแบบนี้
ได้ค่ะอย่างน้อยเป็นการเหมือนเช็คตัวเองเบื้องต้นว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณภาพการมองเห็นสองข้างเราอ่ะเห็นดีใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าถึงแม้จะเช็คอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะถ้าการมองเห็นของเราเกิดลดลงเท่าๆกันอันเนี้ยเราก็อาจจะยังไม่รู้ตัวเองอยู่ดีค่ะ
ครับ โอ้ใช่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 
ค่ะ
เพิ่มขึ้นไม่มีปัญหาแต่ลดลงนี่มีปัญหานะฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปวัดสายตานี่มันจะรู้เรื่องไหมครับคุณหมอ
ว่าสายตาอาจจะบอกได้เบื้องต้นว่าเราเป็นการคัดกรองเบื้องต้นค่ะแต่อย่างที่เรียนค่ะคนไข้ต้อหินที่เป็นชนิดเรื้อรังเนี่ยคนไข้ตรงกลางยังเห็นดีค่ะไปวัดสายตาเบื้องต้นเนี่ย
เบื้องต้นอืม ครับ ครับ
คนไข้ก็ยังอ่านตัวเลขหรือแบบทดสอบได้
ได้ฮะฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้อาจจะเริ่มมีการมัวบริเวณรอบๆซึ่งคนไข้อาจจะยังไม่ได้สังเกตตัวเองได้ค่ะ
เราจะทราบได้ไงครับคุณหมอครับ
โดยปกติอ่ะอย่างที่เรียนค่ะถ้ามีการตรวจเนี่ยปกติคุณหมอตาเขาจะเช็คทั้งระบบเช่นหนึ่งระดับการมองเห็นเป็นยังไง
ครับ
สองมีการส่องตรวจด้วยเครื่องมือแพทย์ก็คือ อย่างกล้องที่หมอใช้ตรวจเนี่ยมันเป็นกล้องกำลังขยายที่สูงค่ะ
อืม
เราก็จะดูรายละเอียดของลูกตาค่ะเช่นขั้วประสาทตามีลักษณะความผิดปกติเข้าได้กับต้อหินไหมเซลล์ประสาทตาดูมีจำนวนลดลงหรือเปล่าค่ะเมื่อคุณหมอหรือว่ามีการเช็คความดันลูกตาอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นค่ะถ้าคุณหมอมีการสงสัยต้อหินอันนี้จะเข้าสู่การตรวจในขั้นตอนถัดไปซึ่งเป็นการตรวจเหมือนขั้นตอนที่เพิ่มรายละเอียดมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม
เช่นเป็นการตรวจคัดกรองด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ว่าชั้นความหนาเส้นใยประสาทตายังหนาดีไหมเมื่อเทียบกับคนในช่วงอายุใกล้เคียงกัน
ครับ
หรือมีการตรวจสิ่งที่เรียกว่าลานสายตาค่ะเราจะมีเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเฉพาะใช้ตรวจความกว้างในการมองเห็น
โอ
ค่ะ
้
ค่ะค่ะ
ถ้าอันนั้นเนี่ยผลจะออกมาชัดเจนกว่านะฮะ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งถ้าเรา
แน่นอนกว่าอืม
มีผลหลายๆอย่างมาประกอบร่วมกับการซักประวัติตรวจร่างกายเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะได้ข้อสรุปว่าโอเคคนไข้ท่านนี้หนึ่งไม่เป็นต้อหินสองคนไข้กลุ่มท่านนี้อาจจะยังไม่เป็นต้อหินแต่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งต้องตรวจติดตามใกล้ชิดหรือกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นต้อหินแล้วแน่ๆก็ต้องเข้าสู่การรักษา
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้พอเข้าสู่การรักษากระบวนการจะเริ่มต้นยังไงครับคุณหมอครับ
ขั้นสู่การรักษาเนี่ยค่ะโดยปกติเนี่ยคุณหมอก็อาจจะต้อง จัดกลุ่มคนไข้ก่อนค่ะว่าคนไข้ท่านนี้เป็นต้อหินชนิดไหน
อืม
และแนวทางการรักษาอาจจะมีความแตกต่างกันในแง่ของต้อหินชนิดมุมเปิดและต้อหินชนิดมุมปิดค่ะ ซึ่งถ้าเป็นต้อหินชนิดมุมเปิดเนี่ยการรักษาอาจจะเป็นด้วย การใช้ยาค่ะหรือมีเลเซอร์บางชนิดที่ใช้ในการเพิ่มการระบายน้ำออกจากลูกตาเพื่อลดความดันตาค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นต้อหินมุมปิดเนี่ยคุณหมออาจจะต้องมีการยิงเลเซอร์พิเศษซึ่งทำทางลัดในการระบายน้ำค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นการใช้ยาเพื่อควบคุมความดันตาค่ะอันนี้ถ้าคนไข้ทั้งสองกลุ่มทั้งต้อหินมุมเปิดและมุมปิดได้รับการรักษาด้วยยาและเลเซอร์ซึ่งแยกตามชนิดแล้วเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมต้อหินหรือชะลอต้อหินได้อันนั้นก็อาจจะเข้าสู่การรักษาลำดับถัดไปค่ะ
ครับ
ก็คือการผ่าตัดต้อหินค่ะค่ะ
ผ่าตัดนะฮะผ่าตัดเล็กป่ะฮะ
จริงๆผ่าตัดต้อหินก็เป็นการผ่าตัดใหญ่ชนิดนึงนะคะ
อ๋อ
เป็นการผ่าตัดระหว่างผลลดความดันลูกตาค่ะเพราะฉะนั้นการผ่าตัดต้อหินก็เป็นการทำทางระบายน้ำออกจากลูกตาค่ะ
อ๋อครับ กลับซึ่งก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้ใช่ไหมฮะ
จริงๆเรียนว่าในแง่ของการรักษาต้อหินไม่ว่าจะเป็นทั้งยาเลเซอร์หรือการผ่าตัดค่ะ เราจะเรียนหรือให้ข้อมูลคนไข้ว่า เป็นแค่การชะลอโรคค่ะ
อ๋อโอเค
เนื่องจากว่าเส้นใยประสาทตาที่โดนทำลายไปแล้วอะค่ะเขาจะไม่ได้ฟื้นกลับมาทำงานได้ปกติเพราะฉะนั้นน่ะเราจะรักษาหรือพยายามชะลอให้คนไข้เราอ่ะมีระดับการมองเห็นที่ใกล้เคียงกับตอนที่คนไข้ได้มาพบแพทย์ค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกลับมา
ไม่100%
ปกติใช่ค่ะยกเว้นแต่ว่าคนไข้ท่านไหนที่มาด้วยเรื่องต้อหินเฉียบพลันช่วงนั้นกระจกตาบวมมาก
ครับ
มีการอักเสบในลูกตาเมื่อเราให้การรักษาลดความดันตาแล้วกระจกตาที่บวมลดลงการอักเสบในลูกตาลดลงอันนี้การมองเห็นคนไข้ก็จะกลับมาดีขึ้นได้บางส่วนค่ะ
อืมครับอ่ะลองดูนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาก็ลองปรึกษาแพทย์ดูแล้วกันนะคุณหมอฮะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคุณหมอฮะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนค่ะเนื่องจากว่าต้อหินเนี่ยเราถือว่าเป็นภัยเงียบค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่แล้วเป็นต้อหินชนิดมุมเปิดซึ่งมักจะไม่รู้ตัวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราหมายถึงว่าอย่างที่หมอเรียนว่ากลุ่มเสี่ยงอะค่ะควรจะต้อง พบจักษุแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองค่ะค่ะส่วนในคนไข้ท่านที่ไม่มีประวัติเสี่ยงจริงๆแต่เมื่ออายุเกินจริงๆอ่ะขึ้นอยู่กับความพร้อมหลายๆปัจจัยนะคะอายุเริ่มเกิน 50-60 ปีขึ้นไปยังไงเรามีโรคอื่นๆร่วมด้วยอยู่แล้วเช่นต้อกระจกที่เป็นตามวัยก็เรียนแนะนำพบ
ใช่
คุณหมอจักษุแพทย์ใกล้บ้านเพื่อตรวจคัดกรองค่ะ ค่ะ
ครับอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิง อรอร ธงอินเนตรนะครับนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของ การผลักดันให้ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีคืออำเภอเกาะสมุยจะรวมเกาะเต่าด้วยนะครับขึ้นเป็น tourist hub ในฝั่งอ่าวไทยโดยตั้งเป้าหมายว่าจะให้เป็น เกาะที่ดีที่สุดในลำดับ top 10 ของโลกนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณรัชพรภูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSB D Home สร้างบ้านเพื่อคนไทยนะครับซึ่งเป็นสินเชื่อ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินจากธนาคารออมสินที่จะมอบให้กับผู้ที่ทำโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย โดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยช่วง2ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 3.50 ต่อปีนะครับคำถามคือว่าคำว่าผู้มีรายได้น้อยหรือว่าราคาที่จะจำหน่ายกับผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ย จะมีราคายูนิตละไม่เกินเท่าไหร่นะครับยูนิตละไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ